สวัสดีค่ะ JK โน พามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ หลังนี้นะคะ นอกจากจะอยู่อาศัยกันได้แล้วนะคะ ยังสามารถที่จะประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็นค้าขายเปิดร้านเสริมสวยต่างๆนะคะ สามารถประกอบกิจการหน้าบ้านกันได้เลยทีเดียวนะคะทุกท่าน อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ บรรยากาศดีๆ ทำเลดีๆนะคะ เป็นบ้านหลังมุมเลยทีเดียวค่ะ บ้านสองชั้นหลังนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งด้านในนะคะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และสามารถจอดรถยนต์ได้ สอง คันค่ะ รั้วรอบขอบชิดแนวเขตชัดเจนนะคะ เป็นหลังมุม ทำเลดีๆนะคะ อยู่ติดถนนสองด้านเลยค่ะ หน้าบ้านลำเหมืองไหลผ่านนะคะ อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ ทำเลดีๆ เปิดกิจการค้าขายได้สบายๆนะคะ เดินทางก็สะดวกสบายค่ะ มีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ สนใจเข้านัดชมแปลงจริง หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ